ฉันกำลังถ่ายนะ นี่ว่าวทุกคน ถ่ายแล้ว นี่ว่าว อู้ ว่าวแต่งมาก ตังมาทำเองเลยเนี่ย อุ้ย ก็มี อันนี้อาจจะซูมไม่ได้นะ มาช่วยกันก่อน โอ้ย ทุกคนติด ไอ้ตั๊ก เอากูขึ้นไป เอาออกให้หน่อย มันติด มันติด อ่ะ โอ้ย
หานี่ ถ่ายคลิป
ไอ้คลิปก็หลุดแล้ว โอ้ย ขอโทษด้วยทุกคน แต่มันเจ็บจริงๆ ไปนะ ฮะ ปิด วัด ขึ้นแล้ว ว้าย อะไรเนี่ย
ไปไปไป
ปึ๊บ ทุกคน จะไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ นี่ฮะ เออ ตะเลิก
เป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้ว่าเราเป็นอะไรไม่รู้
ทำแป๊บเดียว
พังแล้วอ่ะ ผมจะชี้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ผ้าเทปมันหลุด ตรงนี้ผ้าเทปมันดูดติดตรงนั้นเกิน โอ้ย ตรงผ้าเทปหลุด มันหลุดแล้วเนี่ย ฉันช่วยนะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย เราทำใหม่
ไม่กู เออ ทำใหม่เลย โอ้ย ติดตีน
ไหนไม่ใช่วันนั้นชมพู
ข้อเสียคือมันซูมไม่ได้ เอ๊ะ
ไม่ได้นะชมพู
ได้ ได้ ซูมได้ แต่มันซูมไม่ชัด ตอนนี้มุมมองของทุกคนคือมุมมองของฉัน
อย่าไป อย่าไปนู่นเลย
เอาอีกแล้ว มันอาจจะต้องไปไกลหน่อยนะ บ้า ถอยไป What หางหลุด
ทุกคน
<laughs> เชี่ยมากเลย ซ่อมหางก่อน
หาแล้วทำไมเนี่ย
แกนั่งลงซ่อมก่อน
เกลียดทำไมอยู่กู
อันนี้เป็นคลิปเต็มนะเพื่อน คลิปใหญ่มาก นี่ดีว่า มาหมูเด้ง ร้อนมากทุกคน ดูในจออาจจะเห็นแสงแดดมันดูเบาๆหน่อยใช่ไหม ในชีวิตจริงเนี่ยมันแบบแรงมาก อันนั้นเป็นสวนผัก
เอาให้ อนันตปัตทเยอปัตติเทเท
ที่ยายทำ What
นะ
เดี๋ยวซูมก่อน
อปัตทยาอปัตติเทเท อปัตติเยอปัตติกืดกืดกืด
โคตรแปลก
อปัตติเย
เวลาลงคลิปใหญ่ชอบจะมีบาดแผลใช่ไหม
อะไรบาดแผล ว่าเรามีบาดแผลเต็มเลย
เออใช่ เพราะว่าเราจะแบบวิ่งไปแบบนานมาก
ไหน ไหน
ไม่มีการหยุดพักหยุดคลิป
ไหนไหนไหน
ให้ฉันจับให้ไหม
ไหน ไหน ไหน
คืออะไร มันติด โอ้ยมันติดปิดอัด
อย่าเพิ่งดึงไม่ต้องดึงเอาไป ยาเอาไปที่
ดูดิ เนี่ยมันติด
เอาไป
ซูม
ที่ กูดกูดกูด มัน
เอาออก
มีไม้เนี่ย
มันติดไหม
โอ้ยหางดีแล้วอะไรเนี่ย
หางหลุดไปฝั่งนู้นเหรอ
อะไรเนี่ย
โอ้
หมดตัวแล้วเนี่ย
ทุกคนจะให้ทุกคนไปสอดส่องทุกคนเห็นอะไรบ้างฉันเห็นนิดหน่อยคือพื้นมันสูงกว่าเว้ยตรงนี้พื้นสูงกว่าตรงนี้ ตรงนี้เคยเป็นเนินแล้วเขาก็เอาออกใช่ไหม แล้วเขาก็ตั้ง โอ้ยถ่ายแป๊บเดียว5 นาทีแล้วอ่ะ คนที่ดูมาน่าจะเป็นคนที่อึดทนมาก ไอ้เชี่ย เกือบตาย ทำไมมันดูไม่ติดเลยอะทุกคนให้ทุกคนสดๆนี่ทุกคน เนี่ย มันไม่ติดเลยอะ ไม่เห็นจะปลอดภัย
โอ้โห อีกแล้ว มันชอบงานนี่ อะไรเลยกู
โอ้ยด็อกเตอร์สายมันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมีแต่สายที่ร่วงลงมาติดๆเนี่ย
เป็นไรหรอก
นี่ทุกคนดูสาย นี่ไม่ได้ซูมนะกล้องมันอยู่ใกล้ เฮ้ย แต่ถ้าเราถ่ายในกล้องก็ดีเหมือนกัน เราสามารถถ่ายรูปไปด้วยได้ โอ๊ย โอ๊ย ขอแค่ให้ท่านผู้ชมดูหน้าหน่อยสิ